ใคร FC แถวนี้วะ
สอนผิด
เอาจริงๆนะล่ามทุกอย่างอ่ะมันได้ประสบการณ์หมดคุณแค่เข้าไปแต่ว่า
ใครมา FC แถวนี้วะ
ใช่เอาจริงๆภาษาอะมันต้องเป็นล่ามทุกอย่างเลยเว้ยมันเป็นล่ามสายก็คือภาษา
ใครแม่งมา FC แถวนี้วะ ใครมา FC แถวนี้วะ
ใหม่
ใช่ทุกอย่างขนาดล่ามในโรงพยาบาลบางทีอ่ะยังต้องเรียนรู้ใหม่ทุกๆวันเลย
ไม่รู้ คนดูครับ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มันเข้าไปเราได้เข้าไปพูดจริงอ่ะมันได้ประสบการณ์ทุกๆทุกๆอย่างอยู่แล้วมันไม่มีคำว่าแบบเสียเปล่า
พี่แกอยู่ไหนวะ
แต่
เพราะว่าเข้าเกมแล้ว
งงมากเลยว่าทำไมนางบอกว่า
เข้าเกมไปแล้ว
คำตอบคือไม่ได้นะคะคืออันนี้ปิดโอกาส
พี่แกอยู่ทีมไออยู่กับพี่แก
ใช่ปิดโอกาสเลย
ผิด ผิดผิด
คือส่วนหนึ่งที่เราพูดอย่างที่มิวได้ภาษาจีนอ่ะ ก็เพราะว่าไปทำงานอย่างอื่นมาด้วยนะถ้าอยู่ๆมาเข้าเป็นล่ามไอ้นี่เลยอ่ะ เราก็ไม่ได้หลายเรื่องขนาด นั้นปะ
พี่ไม่เคยเป็นล่ามมาก่อนนะ
เอาเหรอ
พี่ทำงานอื่น
แต่รู้ว่ามันช่วยไงเราไปทำสายอื่นมา
ใช่พี่ถึงบอกว่าการทำเป็นล่ามสายอื่นมันช่วย
มัน มันช่วย ใช่มันช่วย
ใครเกิดที่ไหนสักแผนที่โอ้เลยนั่นอย่างเร็วเลยสนุก
ลองเปรียบเทียบว่าอ่ะเราเป็นคนที่ไปทำสายอื่นมาแล้วเรามาทำโรงพยาบาลกับคนที่เพิ่งจบใหม่เลยไม่มีประสบการณ์แล้วมาทำยังไง
ใช่
ไม่เข้า
คนที่เคยไปทำอย่างอื่นมามันก็คล่องกว่าอยู่แล้ว อืม
โอเค ลง FC เอา
แล้วที่แบบ งงมากเลยว่า เป็นล่ามโรงพยาบาลได้แค่คนเดียวก็พอไม่ต้องพูด
อุ้ย
มันน่าจะเนี่ย ปิดกั้นโอกาสไม่ให้คนอื่น
อะไรครับเนี่ย จริงๆตอนแรกผมสุ่มได้นางเอกแต่เปลี่ยนทำไมก็ไม่รู้
ไปสายอื่นแต่เราบอกว่าได้แค่คนอื่นก็พอเนี่ย
ใช่
นี่ FC อะไรครับเนี่ย
นางดูเหมือนย้อนย้อนแย้งกับตัวเอง
FC อะไรของคุณนะ
แล้วก็เรื่องอะไรอีกนะพูดอะไรไม่รู้เรื่องความรักอะไรนะอะไรเรื่องสวน
อย่า FC อะไร ครับ คนดู
วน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 แล้วก็งงพี่เปิดให้ดูเลือดตากมันยาวมาก
มันนางเป็นนางไม่ปกติเว้ย
วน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 แล้วก็งงอ่ะวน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 แล้วก็งงอ่ะพี่ฟังแล้วพี่งงมากอ่ะมันต้องการอะไรอ่ะคือสิ่งที่พี่รู้ก็คือ
นางต้องการแผล
ใช่เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะพี่ถือจริง
แค่นั้นแหละจบ เออไม่ต้องการอะไร
หนูถือจริงด้วยนะพี่จะดู
เออ
ไม่รู้จะทำอะไรเลย
ไปเสิร์ชหาได้เลยนะ
ลองฟังลองฟังมันงงแล้วพี่จะบอกว่ามันโฆษณาตัวเอง
คือ
มันโฆษณาตัวเอง
เขินเลยเขินแทนนางอายแทนนาง
เปิดมาก็เอาเลยเหรอพี่
จริงๆป่ะมันน่ารักจริงๆนะชอบตรงที่แบบ อืม
บางคนเขาไม่ได้
ถ้าเข้าอ่ะอย่างเงี้ย ถ้านายชนค่ะแต่ดีมากค่ะแต่ก็ไม่ได้อะไร ไปไม่ทันตลอ
เนี่ยมันดูงงดูวนดูอะไรก็ไม่รู้อะ
จะเอาภารกิจเก็บไข่อีกไหม ไม่เข้า เออจริงก็อยากกินแบบเขาบ้างอะแต่ก็ไม่ได้ยิง อ๋อถึงว่าไข่แอดมาที่ไหนได้ FC แอดมาโอ้ย
เห็นปะ แล้วเขาพูดวนไปพูดมา
อือหือโดนเชียร์บอลไป
เดี๋ยวเธอต้องฟังให้จบมันมีเรื่องของที่ว่าเขาจะโฆษณาตัวเอง ที่จะบอก เพื่อนพี่อะสอนเฉยๆ ที่อย่างเพื่อนพี่อยู่ฝรั่งเศส เห็นปะโฆษณาตัวเอง
ถ่ายอยู่ครับ <laughs> รู้ตัวไหมตัวเองอ่ะรู้ตัวไหมรู้ตัวไหม ตัวเองอ่ะรู้ตัวไหมเนี่ยรู้ตัวไหมเนี่ยเราอ่ะรู้ตัวไหม นายเนี่ยรู้ตัวไหม รู้ใช่ไหม ไม่ครับ ไม่ครับไม่ครับไม่คือ งั้นขอไปดูคลิปก่อน
ก็นี่ไงทำไม โทรศัพท์เราไม่ตั้งค่านี่ไง
ถ่ายอยู่
งงมากเขาสอนอะไรผิด
อืม
ตัวเองไม่มีประสบการณ์อะไรไม่มีประสบการณ์ เขาว่าสอนผิด
ลบไปซะ
มันไม่ควรจะทำอะไรจริง มหาแสน เพราะเนี่ยก็ไม่เคยมีนะคะก็มี
คนถ่ายอยู่เว้ยไม่ได้ลง
ก็มี
ไม่เคยมีถ้าเป็นยูไม่กล้าสอนเลย
ถ่ายอยู่ครับไม่ได้ลง
ออกสื่อ คืออาจจะแนะนำได้เวลาที่มันมีปัญหาแต่อาจจะไม่ออกสื่อ
แล้วที่อยากจะบอกว่าทำไมเขาไม่เห็นเขาคุยกับเราเอง เขาบอกเราแบบเรียกว่าอะไร
เขาบางคนเขาไม่มีทางเลือกที่
เออใช่
คือเขาไม่ได้มีความรู้ที่จะมาทำธุรกิจหรือเขาไม่ได้มีทุน
รับไปซะ
support ที่จะทำขนาดนั้น
ใช่
จะกดกินทำไมวะ สงสัยเลยจะกดกินทำไม
แต่ว่า คือที่นางสอนมันก็ถูกส่วนหนึ่งตรงที่แบบเออไม่ได้หวังพึ่งฝ่ายทางนั้นฝ่ายเดียวอะไรอย่างนี้แต่แค่แบบว่า กล้ากล้า
แล้วที่ตัวเองได้ยินก็ตอนที่นี่ก็แบบว่า
มันกำลังสอนว่า
งั้นอยากจะบอกว่า มันนานาจิตตังอะบางคนมันไม่ได้แบบ อืมเข้าใจปะ
ไม่ ไม่ถูกต้อง
อืม
FC มันเข้าใจผิดแล้วนึกว่าผมลงคลิปอยู่
มันนานาจิตตังอะ
นึกว่า
คือจะไม่บอกว่าคนอยู่บางก็แบบ
ผมลงคลิปแล้ว
สอนอะไรผิดๆ อืม เหมือนไอ้นะที่บอกว่าพยาธิมันก็ต้องพยาธิมันดีนึกออกปะ
แต่อันเนี้ยไม่โอเค
ขอชนก่อน
รู้สึกว่าตัด เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัดโอกาสคนอื่นบอกว่าไม่เข้าใจทำแบบอื่นแล้วมาทำอันนี้เลยอย่างเงี้ย
เพื่อนขอบอลหน่อย
มันไม่ใช่คือจริงๆแล้ว
ชุบ แบตจะหมดอีก
มันดีทั้งหมดเลยอันไปทำแบบนี้ก่อนก็ได้ดีเหมือนกัน
ใช่
แต่มันมาตัดสินไปว่าแบบไม่ดีไม่ได้นะ
นานาอย่างมันคือทุกอย่างนะจริงๆมันใช่
มัน
แล้วคือคนที่มันแบบว่าเชื่อ
ชนคานอีก เล็งสูงไปหน่อยยิงเลยเพื่อน
เชื่อเขาก็ตัดโอกาสตัวเอง เออ มันไม่ดี
คือนี่รู้สึกว่าคือเป็นว่ามันเป็นเหมือนกันเหมือนกัน ซึมความแบบเหมือนรีบแล้วก็ เหมือนเวลามาทำแบบ
เอาพี่มาทำนี่เลยเหรอ
พี่เป็นแอดมินเป็นแอดมิน เฮียที่ทำงานตั้ง3 เดือนเลย
บริษัทจีนปะเนี่ย
บริษัทไทยที่เขาใช้ของตัวเองไม่เลย
เน็ตจะหมดอีก
คือ เป็นอยู่บางโกพี่อะแต่ว่ามันเป็น
FC หายไปไหนครับเนี่ย
ที่บอกตอนนั้นพี่ดาวไปงานของโกแต่ว่าไปทำงานช่วยพ่อแม่ไง แล้วก็งงพี่ก็ทำ ไม่
โอ้ย
ถูกมาอีกดอก
ทำไม
ไม่พี่เพิ่งจบด้วยแล้วแบบว่า
โดรามิโอกอะ
พี่จบตอน
โอ้ย วันๆมีแต่อะไร
June
ไม่เข้าใจเลย
May June นี่แหละ แล้ว September พี่ก็ทำงานใช่ปะแล้วก็ใส่หลังวันเกิดพี่ทั้งวัน
วันๆก็มีแต่อะไรก็ไม่รู้
แล้วพี่เพิ่งเริ่มงานตอน September นี่แหละ อืมแล้วก็พี่ก็
จะเข้าไหม เข้าสักลูกเข้า
โอ้ อืม
สักที
โหทางเที่ยอะไรก็ไม่รู้ข้อหาแข่ง อืม ก็โหดไงเขาก็เลยแบบตอนนั้นพี่ก็เลยลาเพราะว่ามันจำเป็น
อยู่ดีก็มีมาเจอ FC ในเกมแบบกระทันหัน
แล้วพี่ก็จำเป็นแล้วพี่ก็ไม่ต้องลาแต่มันก็ต้องช่วยดูได้ปะ
จะ
ก็ต้องช่วยดูด้วยไหมว่า
ชึบ
มันเป็นเหตุสุดวิสัยมันไม่ได้อยากจะหยุด
วิ่งช้ามากเลย
อืม
ไม่มันไม่โอเคตั้งแต่แบบเราจะไปงานศพมันเป็นงานที่แบบ เออมันไม่ใช่ว่าเป็นงานที่อยู่ๆใครจะมีขึ้นบ่อยๆเงี้ยมันก็คนละเรื่องมันไม่ใช่ญาติ
โอเคครับ
ก็
FC ไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองกำลังจะได้ออกค
ไม่ ไปลอยอังคารไง
เออ
ลิปคนที่ตัวเองเป็น FC
คือถึงแม้เขาเป็นแบบญาติเขาเป็นคนจีนแต่ว่าเขาไม่ขอฝังเขาบอกมันแพงสาม
ผมถามแล้วว่า FC ชื่ออะไร
อืม
ไข่มักจะเกิดตรงกลาง
คือเขาก็รับลูกหลานแต่ว่าเออก็ต้องไปลอยอังคาร
อ๋อ
อืม
ไงได้ไข่แล้วได้ไข่
คือพี่ลอยวันเสาร์กับลอยลาที่วันลอยอังคาร คือลาติดกัน2 วันแค่นั้นเอง อืม มันที่ทัศนคติของเขา เขามองแบบ
คนกำลังจะยิงอยู่ยิงขอให้ส่งกลับอีกใช่
แล้วพี่ก็ทำงานแบบนี้อ๋อคือพี่ก็ไม่พูดพี่ก็ไม่พูดเออพอแต่ก็มาพูดทำให้แบบ
ไอ้น้องอย่ามาท้าทายพี่นะ
แล้วได้ใช้พูดบ้างไหมนอกจาก
รหัสเก่าพี่ยิงเป็น 400 เหมือนกันไอ้น้อง
โอ้โหช่องแปด สี่นั่นแหละ
ก็นั่นแหละก็คือถือว่าได้
อืม
แย่งไม่ได้หรอกไอ้น้อง
อยากรู้เหมือนกัน
เดี๋ยวนี้อิสกิยิงเกือบครึ่งสนามเข้าเลยไอ้
คนทำทุกอย่าง
อ่า
น้องรู้ไหม
อืมทำทุกอย่าง
จะ ได้นั่งหน้ามา
เออ
ตัวอักษร
มันต้องทำทุกอย่างอะ
ถ้าทุกคนมองดีๆแสงมันจะสะท้อนแล้วรู้ไหมมันจะเห็นหน้ายิ้มผมผมเอาหน้าออกไปแล้วจริงๆจริงคือผมไม่ได้ใส่หน้า
แล้วคือคนแบบไม่จริง ก็เหมือนกันแหละมันก็ ถามว่า แล้วเรากลัวว่ามัน หน่วยงานก็บอกว่าแบบอะไรนะ
จริงๆคือผมไม่ได้ใส่หน้ามา
แล้วก็แบบ กูก็คือเป็น เป็นผู้จัดการ แล้วจนกระทั่งพี่ก็พูดกับเขาแล้วบอกว่าขอคุยหน่อยนะคะทุกคนไม่ได้เลือกหรอกค่ะ
What the hell
ไม่คุยกับกูค่ะทุกคนคุยกับกูหมดค่ะ เขาบอกว่าทุกคนคุยกับกูหมดค่ะไม่ได้เกิดใหม่
มันไม่ได้ใส่ มันไม่ได้
มึงคุยกับกูทุกคนค่ะไม่ได้เกิดมาสักคนคุยกับกูทุกคน
มีโฟลินนะ ทำไมมันโค้งวะ ลูกโค้งเองเฉยเลย
มีปัญหาคุยกับกูทุกคน
สบายใจเลย
จากปิดประตูจริงนะพี่เข้าไปจัดการประตู
โอ้ย
ทำความสะอาดไม่เป็นหรอกนะไปเขียนปากกาเล่น ที่มันเป็นปากกาเล่นก็เดินออกมาขณะที่ปิดไฟแล้วเขาเข้าไปไหว้เพื่อนเข้าไปแบบ
เอ้ยเข้าไป 5-4 คร
เขาก็เดิน เปิดประตูแล้วก็เปิดไฟัแล้วก็ปิดประตูก็แบบ
บ
กูก็ไปไหนไม่ได้ค่ะขอเสียงดังหน่อย
ไปเริ่ม 1-0 โอ้ FC เมื่อไหร่จะกลับมาวะเนี่ย
เออ แล้วคือตอนนั้นอะทุกคน อืมทุกคนแสดงว่าทุกคน
คนนี้ก็ไม่ใช่ FC FC แว่นหัน
ก็กูอะ ไม่น่าจะแบบว่าได้เรื่องแล้วก็บอกว่าเสียงดังในห้องก็จะเอาเข้าในห้อง อืมแล้วเสร็จแล้วก็บอกว่า
ใครเกิดเพิดไม่เคไม่อยู่
อ๋อเราต้องก่อนค่ะ แล้วคือพี่ก็
เดี๋ยวจะชนมันเพื่อให้มันไปเก็บไข่
ฟังมันสมควรเหรอคะพี่ก็เลยบอกว่า
ไม่ต้องไปเก็บไข่เพื่อนเก็บเลย
เออ ตรงนี้ คือแบบ
เยียวยา
เออคือครูแต่ละคน การสอน
หยุดนิ่งไปเลย
เด็กแต่ละคนก็คงชอบความสะอาดครูไม่เหมือนกันครูแต่ละคนก็เผชิญด้วยความแบบแต่ละคน
ผมก็เข้าใจนะว่า FC อยากเล่นด้วยแต่ว่า
เออแล้วคนที่
FC หายไปไหนตอนนี้
ลองลองสอนมึงก่อนถ้ามึงบอกกูแล้วเราต้องแสดงกับกูกูต้องบอกแสดงถ้ามึงบอกว่ากูกูต้องบอก
ตอบดีมาก
เออ
ตอบดีมากมีจิตวิทยาแบบ
คือตอนนั้นกูแบบไม่รู้ตอนนั้นมึงต้องตอบให้ได้เขาปิดประตูแล้วคุยกับมึงอะแล้วเขาบอกว่าขอคุยด้วยนะคะเพราะว่าคนบ้านคิดว่าคนหนูคุยไม่ได้แล้วค่ะมีหัวหน้าคุยไม่ได้หรอกค่ะ
ขอเป็นโกเอ็มเลยได้ไหมเนี่ย
พี่ก็มองว่ากูคุยได้
ลูกโค้งเอง
กูสภาพกูแบบอยู่อย่างนี้อะ
เดี๋ยวก่อน
ในใจ
แปลกๆอะอย่างเงี้ย
ในใจอะมึง อืมตอนนั้นแบบโหสัตว์ ทำไมต้องบอกของมึงคนไหน คือ มันเป็นสิ่งที่ตอบที่ฉันควรตอบ
แปลกนะอย่างเงี้ย ลูกโค้ง แล้ว AF
พี่ ของเลยด้วยซ้ำอืมพี่เลยด้วยซ้ำอืมแล้วก็อืมโอเคพี่แล้วก็
โอเคมันมี Awaken ก็พอ
ปรากฏลูกเขาก็ชอบ
แต่ว่าลูกมันโค้งเองแล้วลูกมันเดินแปลกด้วย
อืม คือเขาบอกว่าดีนะดีทั้ง
ตัวอะไรครับเนี่ย
แต่ พี่ทุกครั้งที่ชอบเป็นคนที่ชอบที่สุดเขาก็ตอบตรงนี้แต่ว่าแม่ลูกเขาอาจจะชอบเป็นธรรมดาถ้าเราดูก่อนถ้าลังเลรู้สึกว่าน่าจะไปไม่ได้คุณแม่ค่อยไปคุยกับพี่เลี้ยงที่หลัง อืม
โอ้
อืม
โอ้ โอ้ขอโทษ
คือต้องด้นสดทุกอย่างเลยเออคือต้องด้นสดทุกอย่างอะ
คุณก็อย่าว่าผมสิ เฮ้ย
แต่กูแหละดีตอบได้ดี
คือต้องด้นสดทุกอย่างคือทุกคนก็บอกแล้วแต่ว่าคือแบบมีปัญหาเราต้องเหมือนอธิบายของคุณเสร็จพี่ทุกครั้งที่พี่ขึ้นลงไปลงไปซีเราขึ้นมาคุณต้องคิดว่าตุเมื่อกี้แม่คุยกับน้องแล้วน้องไม่โอเคกับพี่
เดี๋ยวขอออกไปเอาไข่แป๊บสักนึง FC หายไปไหนวะ ที่การล่าไข่
คือแบบทุกคนใครรู้ว่าพี่คือทุกคนคือพวกคือโตเบาหมดนะคุณคะคุณจบมองฉันค่ะ
จับได้คืออะไร
อืม ทุกคนแต่น้องเขาแล้วบอกว่าเหตุผลคือแยกกัน เออ ทำไมไปทักคน พี่ก็หากูหมดอะพี่
ช่วยมาเถอะ
ไม่คำตอบพี่เป็นผู้ใหญ่กว่าไงคำตอบ
แล้วก็หวัง
ไม่แต่
พี่
ว่าจะเอานางนี่อ่ะ
คนละคนผู้ปกครองคนละคนหมดเลย
ไอ้นางนี่นางนี่พี่ดู
ผู้ปกครองคือคนละคนหมดเลยแล้วคือทุกคนวิ่งเข้าหาผู้ปกครองกี่คนคุยกับทุกคนค่ะไม่มีใครคนไหนคุย
โมโตย่าเหรอ
เขาเคยคุยกับคนนั้นแล้วไม่โอเคหรือเปล่า
การตอนนี้
อาจจะเป็นไปได้แล้วเขาก็ไม่รู้จักกันด้วย
เขาอาจจะใช่ใช่
คุโรนะไป
อะไรเงี้ยอืม
คือเขามีแบบปิดกั้นเขาไงเขาก็แบบ
อยากได้คุโรนะมาตอนเนี้ยตอนนี้คืออยากได้คุโรนะสุดขีดนะ
แล้วดูพี่น่าจะคุยรู้เรื่อง
คือไม่มีต้องหลายคนนะคะไม่ได้คุยกับกูคนเดียวค่ะเพราะมันจะมีชาโดที่เป็นเพื่อนพี่เลี้ยงหนึ่งคนแล้วก็มีผัว
เลโอมาไงก่อน
แล้วก็บอกเราก็ถามพี่ทำไม
ไอ้น้องเลโอมาไงก่อน
คุณเคารพเป็นครอบครัวดีๆเขาไม่เคารพ แล้วตอนนั้นก็คุณพ่อของที่ปรึกษา
นั่นจักรพรรดิ
แล้วก็นั่งแบบคือเหมือนกูอะไม่มีทางลงไปเรียนภาษีแน่แล้วเรา
แอะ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 
ไม่รู้ กูก็เลยแบบฟังเรื่องนี้
แพ้ซะได้ตานี้แต่เลโอออกไงก่อนคร
ไปัไหน
บเลโอออกยังไง
พี่บอกแก
วิธีไหนเลโอถึงต้องออกครับพี
บอกใครวะ พี่เวอร์
่
อ๋อไม่ใช่ พี่เจอหัวหน้าโง่ๆมา พี่เอามาที่การทีเดียวนะที
โอ้ยจบคลิปก่อนนะครับ
ที 3 เดือน